สวัสดีค่ะกับข้าวบ้านๆคลิปนี้ วัตถุดิบของเราคือหอยขมค่ะ วันนี้จะมาทำแกงอ่อมหอยขมกันนะคะ อันดับแรกก็ใส่พริกจินดานะคะ ตะไคร้ซอย หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราจะโขลกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โขลกส่วนผสมพอหยาบก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ แกงคั่วหอยขม อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเรานะคะ จากนั้นก็นำเครื่องแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อน พอเครื่องแกงหอมแล้วเราก็ใส่หอยขมเลยค่ะ หอยขมนี่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มแล้วก็นำมาแกะออกจากเปลือกหอยนะคะ หรือใครจะสะดวกแบบไม่แกะก็ได้ค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปพอท่วมเครื่องแกงแล้วก็หอยของเรานะคะ จากนั้นใส่ผักตามชอบเลยค่ะ อันนี้ก็คือฟักทองอ่อนนะคะ เป็นฟักทองอ่อน แล้วก็ต้นหอม ใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะตามชอบเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวนี้ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ผงนัวนิดหน่อย จากนั้นรอให้เดือดแล้วก็ฟักทองนั้นสุกแล้วเราก็ใส่ผักค่ะ ผักตามชอบก็มีดอกฟักทอง ผักชีลาว ต้นหอม ใบแมงลัก แล้วก็ใบชะอมค่ะ ยอดชะอมนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปแป๊บเดียวก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวบ้านๆง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ กับแจ่วปลาร้า อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ กับข้าวบ้านๆ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ